ฟังให้ดีนะคุณผู้ชมผู้ชายทั้งหลายเนี่ยเออฟังไว้เขาฝากคุณนั่นแหละเออ
<laughs> เออเออเออ
มีที่ผู้ชายให้ทรัพย์สินผู้หญิง
ครับ
ครับ
ให้แล้วให้เลยเป็นการให้โดยเสน่หา
อืม
อืม
ฟังให้ดีนะ
ครับ
แต่ทรัพย์สินอะไรที่มีการ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต ฟังให้ดีนะคุณผู้ชมผู้ชายทั้งหลายเนี่ยเออฟังไว้เขาฝากคุณนั่นแหละเออ
เออเออเออ
อ่ะสมมุติว่าพี่แก้วไปชอบตี
ครับ
ครับ
พี่แก้วก็ชอบปิ๊งคุณมากปิ๊งปิ๊งปิ๊งเลย
ครับ ครับ
ผมซื้อนาฬิกาซื้อโทรศัพท์ให้
อ่าครับ
อืม
ตรงนี้ให้ก่อนที่จะทำการมั่นไม่ได้ถือเป็นของมั่นถูกไหมครับ
อ่าถูกครับ
อืม
ไอ้พวกนี้มีการให้ก่อนที่จะมั่น
อืม
อ่า
ไม่ได้ถือเป็นของมั่น
ครับ
อืม
เป็นการให้โดยเสน่หา
อืม
อืม
เมื่อเราเลิกกันคุณไม่ต้องมาคืนผม
อืม
อืม
คุณจำให้ดีนะแต่ทรัพย์สินอะไรก็ตามที่ให้ในวันมั่น
อืม อืม
อืม
ถือเป็นของมั่น
อืม
อืม
เมื่อฝ่ายหญิงผิดสัญญามั่นแอบคบชู้สู่ชาย
อืม
ครับ
หรือไม่ยอมอะไรก็ตามแบบนี้
ครับ
ต้องคืนของมั่น
อ๋อสามารถเรียกคืนได้
อืม
ดังนั้นกระซิบคุยกับหลอดไฟนะ
อืม
คุยกับหลอดไฟ
อย่าฟังกันนะ
เวลาให้ของมั่นเนี่ยให้น้อยนิดหนึ่ง
อ่า
ให้นิดนึงพอ
อ่า อ่าอ่า
ให้ก่อนวันมั่นเยอะ
อ๋อ
ให้ก่อนวันมั่นเยอะๆ
ๆมันแล้วแต่มุมไหนนะ
โอเค อืม
ถ้าเกิดเราอยู่มุมหญิงเราอาจจะเราอาจจะเอา
เอาว่าก่อนก่อนมั่นนะเอาเยอะๆเออใช่
ของมันเยอะ เออ
อ่า
ไหม
ถูกผู้หญิงจะได้แบบเรียกคืนไม่ได้เอ้ย
เออ
อ่ะผู้ชายเออ
ผู้หญิงมันเอาผู้ชายเรียกคืนไม่ได้นะ
เออ
เออนะ
อ่าเทคนิคมันมีอย่างนี้
อ่ะ
ฟังไว้นะฟังไว้ฟังไว้ฟังไว้ข้างหลังอะ
ฟังไว้ฟังไว้ฟังไว้ ผมเนี่ยต้องฟังไว้เยอะเนี่ย
อ๋อ
อ่า
โดนมาเยอะผมเนี่ย
แต่ว่า
เออวันนี้ได้ทริคดีๆนะเนี่ย
กรณีการให้แล้วให้เลย
ครับ
ครับ
จำไม่ดีว่าแต่ถ้าเกิดเป็นการให้ในวันมั่น
อืม
อืม
ถือเป็นของมั่น
อืม
อืม
ถ้าฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญามั่นต้องคืนกับอีกฝ่ายหนึ่ง
ต้องคืนอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
นะ
อ่ะ
ครับ
แต่สินสอด ฟังให้ดี
อืม
สินสอดเป็นการให้ค่าน้ำนมพ่อแม่ฝ่ายหญิง
อืม
อืม
เป็นการให้ค่าน้ำนมพ่อแม่ฝ่ายหญิง
เรียกคืนได้ไหมพี่
จะเรียกคืนได้ในส่วนที่เหลือเท่านั้น สมมุติว่าให้เงินพ่อแม่ฝ่ายหญิงไปหนึ่งล้านบาท
ครับ
ปรากฏอยู่กันไปสิบห้าวัน
อืม
พ่อแม่ฝ่ายหญิงก็อยู่ก็ใช้จ่ายเงินเอาเงินไปนู่นไปนี่เหลืออยู่สองแสน
ครับ
อืม
ฮะ
เหลืออยู่สองแสนปรากฏลูกลูกลูกสาวตัวเองอ่ะไปมีชู้
อืม
ไปไปมีไม่ดี
อืม
เดี๋ยวกลัวหลุดไม่ใช่อะไร
<laughs>
ไปมีไม่ดีฝ่ายชาย
ไปทำไม่ดีไว้อ่ะ
ก็เลยต้องเรียกสินสอด
อืม อืม
เรียกสินสอดได้เท่าที่เหลือ
อืม อ
อืมื
ม
ไม่จำเป็นต้องไปหากู้มาคืนเต็มจำนวน
คือ ถ้าสมมุติมันเหลือสองแสนฉันจะเอามากห้าแสนไม่ได้
ก็ไม่ได้
ไม่ได้
ก็ได้แค่สองแสน
ได้แค่สองแสน
ดังนั้นสกิดพูดกับหลอดไฟนะ
พูดกันปลอดภัย
ครับ
รับปั๊บใช้ให้หมดเลย
ใช้ให้หมดเลยนะจ๊ะโอเค
จะได้ไม่ต้องเหลือคืน
อืมฟังไว้ฟังไว้คุณผู้ชม
โอ้โหพี่แก้วพี่แก้วไม่เหลือทางให้ผู้ชายเขาเดินเลยนะพี่
ถูกไหมล่ะถ้าเกิดผู้ชายให้สินสอดปั๊บ
อืม
เออ
อืม
พ่อแม่ฟังพี่แก้วไว้ ซื้อเลยซื้อนู่นซื้อซื้ออะไรเลย
ซื้อรถเลย เออไปซื้อเลย
จัดไป
ไปเที่ยวเลยออกทริปยุโรป
เพราะ ได้เท่าที่เหลือ
อืม
อืมไม่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องมากกว่านั้น
อืม
ถ้าจะบอกไม่เหลือ
ใช่ ไม่เหลือก็ไม่ต้องคืนไง
ก็ไม่ต้องคืนด้วย
อย่าให้กูตอบนี่ก็บอกแล้วไม่อยากจะชงมันผิดปัญญา